สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว sadarat rattanaponsaen นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สำหรับวันนี้นะคะ จะมาแนะนำโปรแกรม ACDSee Pro เวอร์ชันสาม ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปที่ปุ่ม Start พิมพ์ ACDSee ค่ะ
เด็กน้อยเสียงดัง
ก็จะปรากฏหน้าต่างให้เห็นนะคะ โดยค่า default ของโปรแกรมนะคะ จะตั้งให้โฟลเดอร์รูปภาพ เป็นหน้า Home นะคะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมเข้ามาใหม่ๆทุกครั้ง ก็จะมาที่นี่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ดิฉันเชื่อว่าไม่ได้เก็บภาพไว้บริเวณนี้กันนะคะ อาจจะเก็บแยกโฟลเดอร์ไว้ที่ไดรฟ์อื่นนะคะ ในส่วนแรกก็ขอมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ไปที่ Tool ค่ะ เลือก Option ค่ะ การตั้งค่าที่สำคัญจะอยู่ที่ Manager Mode นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของโฟลเดอร์รูปภาพนะคะ คือ Home ค่ะ โฟลเดอร์เริ่มต้นนั่นเองนะคะ โดยจะไปเลือกโฟลเดอร์ภาพนะคะ ก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูตรงส่วนถัดไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า ตรงนี้จะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสไตล์ของไอคอนที่เป็นรีวิวรูปภาพนี้นะคะ ค่ามาตรฐานนั้นจะตั้งเป็น เอ็กซ์ พี Style Folder สำหรับเครื่องที่แรงๆหน่อยก็จะเป็น สาม ดี Style Folder นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนหลักๆ ก็จะมีการตั้งค่าแค่พื้นฐานแค่นี้นะคะ เราก็ตอบโอเคเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น Home Folder เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้ที่รวบรวมรูปภาพนะคะ ตรงส่วนด้านข้างก็จะมีในส่วนของรายละเอียด ตรงส่วนด้านข้างนะคะ ตรงส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดของการจัดหมวดหมู่นะคะ ก็จะมีในระดับเรตติ้งเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ มาดูในส่วนถัดไปนะคะ Workspace นะคะ ก็จะมีอยู่สองตัวก็คือ Default Workspace กับ Manage Workspace นะคะ ก็จะเป็นการจัดรูปแบบ การจัดรูปแบบหน้าตาของโปรแกรมนะคะ เช่น การเลื่อนตรงนู้นตรงนี้ไปไว้ตรงไหนนะคะ ถ้าจะกลับมาที่การตั้งค่าเดิมก็ไปที่ Workspace เลือก Default Workspace นะคะ มาดูในส่วนถัดไปนะคะ ส่วนของการ Import นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายกับ ตัวที่เราปิดไปตอนแรกนะคะ จะมีในส่วนของ จะมีในส่วนของ from disk นะคะ หรือ hard disk พกพานะคะ ไม่ว่าจะเป็น from ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะคะ แล้วก็จะเป็น scan from scanner นะคะ ถ้าเราติดตั้งเครื่อง scanner อยู่ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้สแกนเข้ามาและเซฟได้เลย ได้โดยตรงจากโปรแกรม ACDSee ได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนที่น่าสนใจอย่างอื่นนะคะ ในส่วนของ Auto Hide นะคะ ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าหรือโล่งไปเลยนะคะ เมื่อเราเอาเมาส์มาชี้ก็จะมีในส่วนของ โฟลเดอร์ที่เป็นราย ที่เป็นส่วนของการจัดเรียงรูปภาพตามวันเวลาที่ถ่ายนะคะ และก็จะมีรายการโปรด เมื่อเราต้องการยกเลิกเราก็กดที่ Auto Hide นะคะ เราก็กดที่ Auto Hide นะคะ และก็จะให้ดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของตามเวนตามวันเดือนปีที่ถ่าย หรือว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ เรียงตามวันเดือนปีที่ถ่ายนะคะ มาดูตรงส่วนถัดไปที่น่าสนใจอีกก็คือ Formality Formalities นะคะ ก็คือเราสามารถนำโฟลเดอร์ภาพของเรามาใส่ไว้ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการเรียกใช้ ทำให้เราเกิดความรวดเร็ว เช่น เรามาดูกันนะคะ อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ คลิกขวา เลือก เลือก add to favorites นะคะ ก็กดโอเคได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะมาปรากฏ อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เวลาเข้ามาโปรแกรมมาก็เลือกใช้ได้สะดวก เวลาลบออกก็ไม่ยากค่ะ และดิฉันก็จะให้มาดูในส่วนของ Properties Properties ที่เราถ่ายมานะคะ ซึ่งดิฉันเลือกภาพนี้นะคะ ซึ่งดิฉันเลือก ซึ่งดิฉันเลือกภาพนี้นะคะ ก็จะมีกราฟในส่วนของ อาร์ จี บี นะคะ ถ้าจะดูให้ละเอียดหน่อย ให้เราคลิกขวาเลือก Properties นะคะ ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดของ วันเวลาที่ถ่ายนะคะ หรือว่าจะเป็นโมเดลกล้องนะคะ ที่เรารู้ๆกันดีอยู่นะคะ และก็มาดูในส่วนถัดไปนะคะ ดิฉันจะทำการซ่อนไฟล์ทั้งหมดนี้ นะคะ เก็บไว้ในโปรแกรม ACDSee นะคะ ก็คือเป็นความสามารถที่มีมาตั้งแต่เวอร์ชันเก้าแล้วนะคะ ที่เราสามารถซ่อนไฟล์ภาพวิดีโอหรือ ไฟล์ Data ชนิดอื่นๆได้นะคะ ก็คือเหมือนกับการซ่อนไฟล์ เหมือนกับการซ่อนโฟลเดอร์เอาไว้นะคะ ในที่ลับเหมือนกับไม่อยากให้ใครเห็นนะคะเช่นมีรูปกิ๊กรูปแฟนเราเราอยากจะซ่อนภาพกิ๊กเอาไว้อย่างนี้นะคะ ก็ให้เรามาดูที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็คลิกขวาเลือก Auto Private Folder นะคะ แล้วก็กด Yes ค่ะ แล้วก็ ใส่ password นะคะ โปรแกรมก็จะทำการ move ไฟล์นะคะ และ โปรแกรมก็จะทำการ move ไฟล์นะคะ ข้อควรระวังสำหรับวิธีนี้คือพยายามอย่าให้ Windows เน่านะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถกู้มันกลับมาได้อีกนะคะ เพราะว่าโฟลเดอร์เหล่านี้จะถูกซ่อนไว้ที่โปรแกรม ACDSee นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้โฟลเดอร์ ตอนนี้โฟลเดอร์ในไดรฟ์นี้ของดิฉันนะคะ ก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการ เลือกการเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ นะคะ ก็มาที่ View ค่ะ เลือก Previous Folder นะคะ เปิดเข้ามาจากนั้นก็จะ กดเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะพบในส่วนของไฟล์ภาพ ที่ซ่อนอยู่นะคะ ถ้าเรากด close กด close นะคะ ก็คือการปิดเอาไว้นะคะ เวลามากดเข้า เราก็ต้องใส่ password นะคะ ก็เราก็จะเห็นภาพที่เราซ่อนไว้นะคะ มาดูวิธีการเรียกคืนก็ง่ายๆนะคะ ก็คลิกขวา เลือก Restore from previous folder นะคะ เราก็กดโอเคเลยค่ะ โปรแกรมก็จะทำการเรียกคืนนะคะ เราก็ไปดูในส่วนของงานของเรานะคะ ว่ามันอยู่นี่ค่ะก็จะมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอจบการแนะนำโปรแกรมไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ